โอเคครับ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สองร้อยแปดสิบหก ครับผม เป็น ไอ ดี ที่บ้านโตเลยนะครับ แต่ราคานี่เบามากนะครับ โอเค ขอเริ่มที่พลังนะครับ พลัง Full Team อยู่ที่ สิบห้า ล้าน เลเวล หนึ่งร้อยสาม อันดับลานประลองที่ สิบเอ็ด ครับ อันดับพลังที่ เก้า ก็เฉลี่ยก็อ่ะอันดับ สิบอะของเซิร์ฟนะครับ ผ่านด่านที่ สิบสอง ตัวละครสุดแกร่งที่ สิบเจ็ด กิลอันดับ หนึ่ง ครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ Zombie Man กาโร่ แฟลช ประกายแสง ยุงแดง Mosquito Girl ครับผม ทัตสึมากิ ไซบอร์ก จี โฟร์ โซนิก ทัตสึมากิอีกที พลิพลิเซนเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์คชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก เมลซากาด วัคซีนแมน อะตอมิกครับ โอเค ของดองนะครับผมก็ นี่ครับผมตั๋วดำนะครับ เจ็ดสิบห้า ใบ ตั๋วอัญเชิญเฉพาะ ห้าสิบสาม ใบนะครับ อ่ะ แล้วก็มีเสื้อของ พุลิพุลิเซนเนอร์นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เผื่อมีคนแบบชอบนะครับเนี่ย อ่ะ พุลิพุลิเซนเนอร์ครับ ทำอาวุธสามดาวได้ โอเค ไปดูของตัวละครนะครับ เริ่มที่ทัตสึมากินะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สี่ ดาวครับผม อ่ะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นโจมตีกับความเร็วนะครับ มี เอช พี หนึ่ง ชิ้น ต่อไปก็ยุงแดงนะครับ โจมตีนะครับ ความเร็ว หนึ่ง ชิ้นนะ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ ห้า ดาวเลยนะครับ ต่อไปเป็นกาโร่นะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาวครับ เป็นเซตโจมตีล้วนนะครับ แฟลชประกายแสงนะครับ เป็นเซตโจมตีความเร็วนะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สี่ ดาวครับ ต่อไปเป็นนักกล้ามของเรานะครับ แทงท็อปมาสเตอร์ครับ ไอเทมเฉพาะ สาม ดาวนะครับ ตาเฉพาะ สี่ ดาว เป็นเซต เอช พี ความเร็วนะครับ ดาร์คชายเป็น เอช พี นะครับ ไอเทมเฉพาะไม่ได้อัพแต่ตาเฉพาะ สอง ดาวครับผม ก็เป็นต่อไปก็เป็นคอของเรานะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาวนะครับ เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับสำหรับซอมบี้แมน มีด้วงนะครับ ไปใส่เซตสูตรไปไม่ได้อัพบีสคิงอะอะไรก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปใส่คอกันเลยหน้ากากหวานไม่ได้อัพนะครับ อ่ะ โอเค ใส่คอไปแล้วครับ พลังตกมาหน่อยแต่ก็ อ่ะ ได้อยู่นะครับ โอเค ผมว่าไปศึกดวลดีกว่ารอบนี้ ฮีโร่น่าจะเด่นนะ คือเมื่อวานแพ้ไปนะครับผมไม่ได้กดเองนะ แพ้ไปหนึ่งรอบเลย ไม่ได้ขึ้นเป็นแรงโกเลย โอเค ไปกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวกดคูณสามไปโอเค แทงท็อปอบและฟัดเหวี่ยงไปก่อนเลยครับ แทงท็อปบอกแค่แทงท็อป ulti ก็หายไปครึ่งหลอดแล้วเลื่อนหินทำลายฟ้าครับผมทัตสึมากิ ตอนนี้เหลือแค่สองตัวเท่านั้นแฟลชประกายแสงตีไปครับอ่ะโดนคำสาปจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะขึ้น rank เป็น rank Gold เป็นที่เรียบร้อยครับนี่ ได้ตั๋วมาด้วย โอเคสิบสองล้านนะขอดูตัวเขาก่อน เฮ้ยชิวๆมั้ง อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าไม่ไหวผมก็กดเองละคราวนี้จะไม่แบบเรื่อยๆเหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะ โอเคครั้งที่แล้วแบบตัวเขาวางถูกตำแหน่งมากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ เราไม่ได้กดเองด้วยอ่ะ แทงท็อปก็ ulti ใส่ซอมบี้แมนไปเถอะครับ <laughs> ตอนนั้นอ่ะโอเค เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับผมทัตสึมากิ ตอนนี้ก็หายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับแฟลชประกายแสงตีไปครับผม แทงท็อปอบและฟัดเหวี่ยงเพิ่มก่อให้ทีมครับ เจอกาโลตีไปเจอแฟตตีไป combo นี้หืมไม่ได้เห็นนานนะครับผมนานๆที่จะเห็นแฟชกับกาโลอยู่ด้วยกันนะก็แบบเป็นเซตที่ไล่ตีนะครับเนี่ย เนี่ย <laughs> คือแบบทีมฮีโร่นี่คือสุดนะครับผม แล้วตอนปู่บอมมาแฟตประกายแสงก็กลับมาเล่นได้นะครับค่อนข้างพอใช้ถึงดีนะที่ผมถามไปเมื่อวานนี้อ่ะค่อนข้างเล่นได้พอใช้ถึงดีเลยครับ อ่ะก็ชนะได้แบบชิวๆนะครับ พลังสิบสองล้านแต่ว่าเราก็ชนะได้แบบชิวๆอ่ะไปเรื่อยๆครับผม กำลังสนุกสิบล้านนะปะไม่ได้ดูตัวเขาเลยครับ อู้ อู้อู้อู้ จีนอต จีนอตทัตสึมากิ เฮ้ยแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงไปก่อนเลยครับ อือหือ จะรอดหรือเปล่าถ้าจีนอตกับทัตสึมากิอยู่ด้วยกันแล้วแรงก็ ไม่น่าไหวนะ อ่ะเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับติดคำสาปไปขอกดเองได้ไหม ไม่มั่นใจเลย อ่ะตีตัวนี้ไปครับผม ไม่ย่อท้อแล้วดาร์คชาย เลื่อนหินทำลายฟ้าครับทัตสึมากิ จีนอตระเบิดปืนจากจากกลไหมโอเค ลงใจไปเปาะหนึ่งครับผมจีนอตมาแล้วครับตอนนี้ระเบิดปืนจากกลครับ ตูม อ้าวคิดว่าจะแรงนะ อ่ะผมคิดว่าจะแรงแต่ก็ให้กดอัตโนมัติไปเลยครับ อ่ะ ดาร์คชายตีธรรมดาไปครับ ซอมบี้แมน ซอม ซอมบี้แมนยิงอัดหน้าไปครับ เมื่อกี้พูดอะไร ซอมบ้าแมนเหรอ โอเค ตอนเช้าๆลิ้นพันกันครับผม โอเค ก็ชนะได้แบบชิวๆนะครับ ก็แน่นอนครับ ทีมฮีโร่นี่คือ เราครองอ่ะ อ่ะ ฮีโร่นี่คือเราครองแบบชัวร์ๆเลย ต่อไปก็เดี๋ยวไป อะไรนะ อ่ะ ตีบอสนะครับ ตีบอส อ่ะ ตีเกลิวนะครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับผมหน้ากากหวานนี่คือบวกศูนย์นะ อาวุธกับตานี่ไม่ได้อัพนะครับ บีสคิงก็เหมือนกัน อยากเปลี่ยนไปใช้เซตอื่นดีไหมนะ แต่หน้ากากหวานทำแบบรับ damage ได้ไงประเด็น อ่ะ ครั้งนี้ผมลองใส่ จี โฟร์ ไปดีไหม อ๋อ แต่คอก็ไม่ครบนะ อ่ะ เป็นเซตนี้แหละครับ ก็เซตที่ตีเมื่อคืนนี้นะครับ ตอน stream ก็แน่นอนครับ ถ้าถามว่าทำ damage ถึง ห้าร้อย ล้านได้ไหม มันก็ได้นะ ถ้าเราอัพบีทคิงกับหน้ากากหวาน แต่อันนี้คือไม่ได้อัพเลยไงครับประเด็น โอเค แฟดก็ตีไปนะครับ ก็ให้ไปก่อนนะครับ รอบแรก ซอมบี้แมนครับผมสะบ้านแค้นไปครับ สองล้านนะครับ สำหรับซอมบี้แมน บีสคิงก็ไล่ตีนะครับผมตาม passive นะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูรอบที่สอง damage แล้วครับผม แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงไปทำ damage ไปสองล้านสามพร้อมติดบทขยี้ยุงไล่ตีธรรมดาไปสามล้านหนึ่งครับ บีสคิงตีไปครับผมตาม passive ยุงจู่โจมพริบตาไปครับ จะทำ damage ไปได้เท่าไหร่ ทำ damage ไปแปดล้านสี่นะครับ รอบนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เฉลี่ยประมาณสิบล้านนะครับ ในการตีบอสนะ สามล้านสามครับ โอเค เดี๋ยวผมกดข้ามไปเลยแล้วกัน อ่ะ กดข้ามไปครับตอนนี้ อ๋อ ครั้งนี้ทำ damage ได้สามร้อยห้าสิบล้านอ่ะ อ่ะ แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผม คือเมื่อคืนสี่ร้อยยี่สิบล้าน แต่ว่าก็ต้องอัพหน้ากากหวานกับบีสคิงนะครับผม ถ้าอยากได้ตีแรง แต่ว่าเราก็ตีแรง อาจจะตีแรงสุดในกิลด์ละ top top อะติด top ห้าแน่นอนครับ ในการตีบอสในกิลด์ โอเค อ่ะ ก็มาสรุปเลยแล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้นะครับก็เหมาะกับคนที่เป็นทีมฮีโร่นะ ก็ใครที่แบบเออต้องเอาปีศาจด้วยอ่ะ อืมก็อาจจะมองข้ามไปนะครับผม เพราะว่าแบบปีศาจไม่มีคอเกโลเกโลก็จะเล่นยากนะครับในศึกดวล แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยว meta ก็เปลี่ยนครับผมเป็นพอปู่บอมถ้าใครแบบ มีงบจำกัดแล้วแบบต้องการแบบ top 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 สิบล้านสิบห้าล้านอะไรแบบเนี้ยอ่ะอันนี้ติด top สิบพลังสิบห้าล้านปู่บอมมาก็ อันดับไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนมากนะครับ เพราะว่า เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่มีแฟลชในเซิร์ฟนี้นะ ยกเว้นแบบพวกสายเติมหนักๆนะครับ ก็แฟลชประกายแสงก็กลับมาเล่นได้นะครับ ถามว่ามีตัวไหนดีกว่าแฟลชก็กระบองเหล็กครับผมแต่ว่าอืม ไม่ใช่สายเติมหนักขนาดนั้นก็แฟลชประกายแสงมาเป็นรองกระบองเหล็กนะครับก็เล่นได้นะครับผมอ่ะตอนปู่บอมมา ก็ตัวดำก็มีดองทันปู่บอมแน่นอนครับผม ก็ตัว meta เกือบทั้งนั้นเลยนะอ่ะ โอเคขายที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับสายฮีโร่ก็ คุ้มค่านะครับผมคุ้มค่า แต่สำหรับที่ใครแบบ ปีศาจจ๋าๆเลยอ่ะก็มองข้ามไปก่อน ไอ ดี นี้เหมาะกับคนที่ใช้ทีมฮีโร่แล้วมีงบจำกัดอยากได้แบบ ไอ ดี ถูกๆพลังเยอะๆ top สิบอ่ะ พันแปดร้อย บาทนะครับใครสนใจนะครับติดต่อ ติดต่อทางใต้ล่างได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ อ่ะผมก็ใส่แบบติดต่อตรงหน้าไว้แล้วนะตรงหน้าคลิปอ่ะอ่ะทุกคลิปอาจจะใส่เป็นทุกคลิปเลยก็ได้เนี่ย โอเคครับขอบคุณครับ